กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย
と会えるのかしら。
Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับกลับมากันที่เกม Dolphin Wave นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตครั้งที่ 2 เข้ามาครับ ก็คือจะเป็นชุดว่ายน้ำชุดใหม่นะครับของคาซามิเทคที่เหลืออีก 2 คนนะครับ ก็คือน้องฮิโนริ เอ้ยขอโทษชื่อฮิโอรินะครับ ชอบอ่านผิดเป็นฮิโนริตลอดเลย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือน้องจูเน่นั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองคนนะครับจะเป็นธาตุมืดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ และก็จะขับเจ็ตสกีที่เป็น Defender นะครับก็คือเป็นหน่วยป้องกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้องฮิโนริเนี่ยเขาจะเป็นคนขับหรือว่าไรเดอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู skill กันบ้างนะครับ ก็ท่าแรกนี่คือจะเพิ่มตัวของ SP Gauge นะครับ ก็คือทำให้เราใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่ามันแค่ 5%ไง แต่ก็กำขี้ดีกว่ากำตดเนาะ ส่วนท่าที่2เนี่ยเป็นการโจมตีเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ท่า skill special นะครับ อันนี้ก็คือโจมตีเนี่ย500%นะครับ และก็จะเด้ง SP Gauge อีก 30%ให้กับสมาชิกทุกคนเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวปั้น SP ให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ skill ultimate ได้ไวขึ้นนั่นเอง ส่วนน้องจูเน่ก็คือเอาไว้ใช้คู่กับน้องฮิโนริเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นธาตุมืดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขี่เจ็ตสกีที่เป็น Defender เหมือนกัน แต่ว่าน้องเขาจะเป็น Gunner หรือว่าคนที่ยิงปืนนั่นเองนะครับ skill 3 skill ครับ skill แรกก็โจมตีธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเน้นแรงเป็นหลัก เนื่องจากเป็น Gunner เนาะก็จะเน้นการยิงแรงเป็นหลัก skill ที่2นะครับก็โจมตีแล้วก็ชาร์จ SP 15%นะครับโหอันนี้ดีกว่าน้องฮิโนริอีกนะครับ นี่คือแบบชาร์จทีเดียว 15%ดีเหมือนกัน แต่พวก skill ที่มันเป็นการชาร์จพลังงานเลยพวกนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับ มันแค่แบบว่าเป็น buff อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ skill SP นะครับจะเห็นว่าทำลายเกราะ 10 หน่วยเลยนะครับ มันน่าสนใจตรงนี้มาก และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าหลังจากที่เราใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย 40%ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย เหมาะกับเป็นหน่วยทลายเกราะครับ สำหรับตู้ของน้องสองคนนี้นะครับ ผมโชคดีมากเลย เปิดรอบแรกก็ได้เลยนะครับ เป็นน้องฮิโนรินั่นเองครับ ก็คือได้ตามนี้แหละนะเนี่ยดูดิเห็นไหมพอดีกดอัดคลิปก่อนหน้านี้แล้วมันไม่ติดไง ก็เลยโชว์ได้แบบนี้เลยครับ ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรกันก็โอเคอ่ะยังดีที่ได้นะครับ แล้วก็ได้การ์ด SSR มาหลายใบเหมือนกัน โอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มีตัวซ้ำด้วยครับ เดี๋ยวก็ไปปลด limiter กันทีหลัง เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับการเปิดรอบนี้ อัปเดตส่วนต่อไปก็คือระบบ Lonely Wolf ที่อัปเดตเข้ามาคราวที่แล้วใช่ไหมครับ คือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันมีตู้กาชาปองมาใหม่ไง มันก็เลยจะได้รับโบนัสเพิ่มจากเดิม ปกติมีแค่ 3 คนแรกใช่ไหมตอนนี้ก็คือจะมีโผล่ขึ้นมาอีก 2 คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปเปิดกาชาปองให้ได้ตัวละครหรือว่าการสนับสนุนตามนี้กันละกันเนาะ ทีนี้เวลาที่เราสู้กับบอสเนี่ยมันก็จะได้รับตัวของแต้มมากขึ้นแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมไปแลกรางวัลที่ร้านค้าด้วยนะครับ คือไม่ได้แลกแค่กิจกรรมนี้อย่างเดียวนะ เพราะว่าคือเกมนี้มันมีหลายกิจกรรมถูกไหมล่ะ
私の愛も買ってみね。
อย่างเช่นกิจกรรมนี้คือกิจกรรมบอสถูกไหมครับ คือเราได้แต้มจากการลง dungeon มาแล้วเนี่ยแลกของให้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันมีหมดเขตนะ ก็คือจะหมดเขตวันที่2นะครับธันวาคม 2022 นะครับ อันนี้ก็ตั้งนาฬิกาไว้เลยก็แล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียดายแต้มแย่ แล้วก็ดูแท็บอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นแท็บ normal นี่คือเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2022 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาเช็คดูตัวเองแต้มเยอะขนาดไหน แล้วก็ขาดอะไรอยู่ก็รีบๆแลกนะครับ ส่วนพวกที่เป็น PP Seal ไอ้พวกนี้ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมเปิดกระชับปองซ้ำใช่ไหมมันจะได้มาเป็นเศษของตัวละครอ่ะซึ่งท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไปเพิ่มเลเวลของ Special Skill หรือว่าเอาไปขาย ถ้าเอาไปขายเนี่ยเราจะได้พวกไอเนี้ยมา แล้วเราก็ค่อยมาแลกของอีกทีหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่กันละกัน ส่วนนี้คือระบบบอสใช่ไหมครับที่มันจะมีให้เราสู้ dungeon ละ 3 ครั้งต่อวันนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบแลกครับเพราะว่ามันหมดเขตเวลาเดียวกันเลยคือสิ้นเดือนนี้ ส่วนอัปเดตต่อมาคือระบบทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวของถ้วยมาใหม่ก็คือ Autumn นะครับนี่เลยนี่เลยซึ่ง
少しは本気を出しちゃおうかしら。
CP ที่เขาแนะนำก็คือ 24,000 แล้วก็บอสด่านสุดท้ายเนี่ย CP ถ้าจะไม่ผิดคือ 2250 แต่ว่าการลงตัวของทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะลงแล้วเลือดลดแล้วลดเลยถูกไหมครับเขาก็เลยแนะนำไว้ที่ 24,000ซึ่งถ้าเกิดใครผ่าน Master Cup มาแล้วเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ชิวๆครับ ส่วนทีมที่ผมใช้ในการจัดการในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็จะเป็นตัวละครธาตุมืดหมดเลยนะครับก็จัดตามนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีตัวเปิดกระชับปองแล้วไม่ได้ตัว UR ธาตุมืดอ่ะอันนี้คือจะเป็น SR ธาตุมืด 3 คนที่ค่อนข้างเก่งมากโดยเฉพาะ2คนนี้เก่ง คือคนนี้ heal ได้ไงคนนี้ buff ได้ได้ทั้ง buff cri นะครับแล้วก็ buff ตัวของพลังโจมตีนะครับสองคนนี้คือแนะนำว่าให้ยืนไว้อย่างเงี้ยแหละดี แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมี UR ก็ไปเอา UR มาใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็คนนี้เนื่องจากผมไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วไงก็เลยเอาน้องคนนี้มาใส่นะครับแล้วก็น้องฮิโนริที่เพิ่งได้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้อัปเกรดไงแล้วทรัพยากรก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยยังคงใช้น้องคนนี้อยู่นะครับทีนี้อีกคนนึงคือคนแรกสุดใช่ไหมครับด้านซ้าย คนนี้เนี่ยก็เหตุผลเดียวกับน้องหัวแดงนะครับคือผมไม่มีคนที่เก่งกว่านี้แล้วก็เลยเอามาใช้ไปก่อนก้อมแก้มไปนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นพวกการสนับสนุนยังคงใช้ลักษณะแบบเดิมก็คือบวกพลังโจมตีนะครับ 10% ใน 5 turn แรกหลังจากที่เราเริ่มต่อสู้นั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำว่าพยายามหาการ์ดที่เป็นธาตุมืดเยอะๆใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจัดการ์ดสนับสนุนเนี่ยเป็นธาตุเดียวกันกับคนขับเนาะมันก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมนั่นเอง สำหรับแนวทางในการต่อสู้นะครับผมก็จะพยายาม
指示をお願いします、
buff ไปก่อนนะครับก็คือจะ
コーチ。
buff cri ก่อนแล้วกัน20%นะครับพอการ์ดมันกลายเป็นเวล 2เนี่ยก็จะไป
どうだろう。
buff โจมตีต่อกลายเป็น40อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ
指示をお願いします、
คือถ้าเกิดมันเป็น 2ดาวขึ้นไปเนี่ยมันจะบวก
コーチ。
40% ไงก็ถ้าเกิดว่าทำได้ก็ทำส่วนอันนี้เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างเบาแต่ว่ามันจะไปล้าง buff ได้งั้นก็เดี๋ยวผมเอานี่ขึ้นไปก่อนก็ได้ครับคือเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มี
どうする。
buff อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าใช้ไอ้นี้ไปก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ buff จะเพิ่ม 30% ขอโทษจำผิดถ้าเป็น cri จะ 30ถ้าเป็นโจมตีจะ40นะครับขอโทษอ่ะงั้นก็จัดไปเลยกันเน้น
どうする。
buff ไปก่อนนะ
そっち。
ตีไม่แรงไม่ว่ากันนะครับผมเน้น
決める。
buff ก่อน
一気に決める。
แต่เนื่องจากว่าการต่อสู้รอบแรก
無傷で乗り切れる
CP แค่ 10,000เดียวไงมันก็เลยแบบว่าจะค่อนข้างง่ายนะครับ โอ้มันมี debuff ด้วย ยิงทำให้เกราะเราลดนะฮะ ไม่มีปัญหาต่อไปนะครับเกราะมันพังแน่นอนใช่ไหมครับ ผมก็ดูก่อนว่ามีตัวที่โจมตีแรงๆไหมมีน้องคนนี้ใช่ไหมตีแรงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดผมอยากจะเล่น safe safe เนี่ย
指示をお願いします。
ผมก็จะทำการ heal ด้วย เหตุผลเพราะว่าในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเลือดมันลดแล้วลดเลย ผมก็จะ heal ไปก่อนละกัน พอ heal เสร็จปั๊บเนี่ยเกราะจะแตกถูกไหมครับแล้วผมก็ทำการโจมตีเลยนะครับ โดยใช้ท่าโจมตีเนาะ ก็คือพวก 250%ขึ้นไปนี่คือท่าโจมตีนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะปิดฉากได้เลยครับ เพราะผม buff ไปแล้ว เดี๋ยวรอดู เติมเลือดด้วย เลือดเต็มละ เห็นไหมทีเดียวแตกเลย <laughs> buff ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้เกราะเขาแตกให้ได้ แล้วก็เน้นการโจมตีใส่โดยตรงอะไรแบบนี้ครับ และเนื่องจากทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะสู้ทั้งหมด 4 รอบถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปที่ทัวร์นาเมนต์ด่านสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับ นั่นคือมันยากสุดเลยไง เพราะว่าทั้ง 4 รอบเนี่ยมันหลักการในการต่อสู้เหมือนกันไงท่านผู้ชมจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลาดูเนาะไปดูตอนสู้กับบอสตอนการต่อสู้ครั้งที่
どこから打ち抜かれたい？
4 เลยแล้วกันนะครับ
全開。
โอเคครับ เนื่องจากเรา CP เยอะกว่าก็ได้เริ่มก่อนเนาะ ผมมี skill ulti 1อันนะครับ ซึ่งท่านี้มันบวกพลังโจมตี
指示をお願いします。
40% ด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมจะเก็บไว้ก่อนเพราะอะไร เพราะว่ามันทำลายเกราะได้แค่1หน่วยไง จะใช้ skill อื่นในการทำลายเกราะไปก่อนนะครับ งั้นก็อันนี้หลักสูตรเดิมเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะใช้ buff นะครับ แล้วก็เปิดด้วยน้องคนนี้ไปก่อน โอ้ แต่ว่าอันนี้ทำลายเกราะได้แค่1เองอะ รีบดีไหมนะ ถ้ารีบก็ท่าอื่นไปก่อนก็ได้ แต่อันนี้ผมไม่รีบแล้วกันนะครับ ค่อยๆปั้นไป
指示をお願いします。
ค่อยๆปั้นไป buff ก่อน
コーチ、そっち。
ไป
頑張って。頑張って。
อัตรา cri เพิ่ม โจมตีเพิ่ม เหลือเกราะแค่ 7 นะครับ ก็ turn หน้าผมก็คงเอาลงได้นะครับ หมายถึงเอาเกราะลงได้
そこです。狙い通りだね。
โอเค รอบนี้นะครับ ผมก็จะเปิด skill ultimate ไปเลยกันแล้วกันครับ จะได้บวกพลังโจมตี 40% นะครับ แล้วก็เนื่องจากเกราะยังไม่แตก ผมก็ยังไม่รีบที่จะเอาตัว damage สร้าง damage นะครับ ก็ใช้น้องคนนี้ไปก่อนแล้วกัน เผื่อรอบหน้าเราได้การ์ดของน้องอีกคนหนึ่งอ่ะที่ผมจะรอโจมตีอ่ะเราได้การ์ดมามันจะได้ level up ไงจะได้ยิงแรงๆใน turn หน้า
力になる。
โอเคเกราะแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูครับว่าจะได้การ์ดซ้ำบ้างไหม น่าเสียดายที่ผมไม่มีการ์ดซ้ำเลยนะครับ
指示をお願いします。
ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ skill ultimate ของน้องคนนี้พอดีก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับ 400% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้น้องคนนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้แบบว่ายิงเข้าไปแรงๆเลยนะครับ
指示をお願いします。
โอเคลองดูตายไหม
どうだろう。
เปิด ulti มาก่อนครับ damage 400% นะฮะ 37,000 นะครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหานี่ไง เรียบร้อยเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าหลักการก็คือพยายาม buff ให้ได้เยอะที่สุดตอนก่อนที่เกราะของฝ่ายตรงข้ามจะแตก พอเกราะฝ่ายตรงข้ามแตกปั๊บก็ประเคนได้เลยครับ
素晴らしい愛のぶつかり合い。
เรียบร้อยครับผมก็ได้แชมป์เนาะก็อย่างที่เห็นครับจัดตัวให้ถูกจัดอะไรให้มันดีๆครับก็สามารถผ่านไปได้แม้ว่า
やはり何度味わってもいいもの。
CP เราจะไม่ได้เยอะกว่าเขาสักเท่าไหร่งั้นก็ไปว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่แน่นอนครับ